ACHILL Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวมาเล่นน้ำกันที่น้ำตกวังกะเหลือง น้ำตกวังกะเหลืองเนี่ยอยู่ในเขต อำเภอ ท่าหลวงกับอำเภอชัยบาดาลของจังหวัดลพบุรี น้ำตกวังกะเหลืองเนี่ยมีความสวยงามพระรามแปดยังมากมีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำ มาคลายร้อนกัน เป็นจำนวนมากนะครับ น้ำตกวังกะเหลืองก็เป็นจุดแลนด์มาร์ค ที่สำคัญอีกหนึ่งที่ของพี่น้องชาวลพบุรี อยู่กับผม เอ คิว Channel คนเก่าคนเดิมหลากหลายความบันเทิงหลากหลายที่เที่ยวในเพชรบูรณ์ เอ คิว Channel สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม มือนี้มาในภาษาลมภาษาถิ่นเพชรบูรณ์นะครับ มือนี้ผมก็จะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่ น้ำตกวังกะเหลือง น้ำตกวังกะเหลืองอยู่ในเขต จังหวัดลพบุรี ซึ่งมีความสวยงามพระรามแปดยังมาก มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมาคลายร้อนกันอย่างมากนะครับ ก็ตามผมไปเบิ่งเลย ว่าน้ำตกวังกะเหลืองจะมีความจะน่าเที่ยว น่าเล่นน้ำขนาดไหน ตามผมไปเบิ่งเลยครับ ACHILL Channel ไปกัน พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวมากิน มาเที่ยวมาเล่นน้ำที่น้ำตกวังกะเหลืองนะครับ น้ำตกวังกะเหลืองหรือลูกกระชาด น้ำตกวังกะเหลืองนะครับ อยู่ที่ ระหว่างตำบลท่าหลวงกับตำบล ชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ นี่ก็เป็นน้ำตกยอดนิยมอีกหนึ่งที่ ของพี่น้อง นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันนะครับ นี่ช่วงเย็นๆผม ก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเดินเล่น มาเดินเที่ยว
พี่ไปนอนบ้านพี่พี่ไม่มีแอร์นะติดแอร์พี่ ถึงจะมีแอร์ ไม่มีแอร์จะเป็นโจร
ไปมาปะ ไปแล้วนะ นี่ก็ นี่ก็เป็นจุดแลนด์มาร์ค จุดนิยมที่เล่นน้ำตกนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี สวยงามบ่ครับนี่ก็เป็นที่ครั้งหนึ่งที่ผมพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่น้ำตกวังกะเหลือง ซึ่งน้ำตกวังกะเหลืองเนี่ยเป็นคนเป็นน้ำตกยอดนิยมอีกหนึ่งที่ของ พี่น้องประชาชนละแวกนี้นะครับละแวก โซนฝั่งสีเทปฝั่งวิเชียรบุรี ฝั่ง ลำละลายนะครับท่าหลวง ตอนนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ยืนอยู่ที่กลางน้ำตก วังกาเรื่องนะครับ ผมก็จะพาพี่น้อง ชาว เอ เอฟ ซี เที่ยวเล่นเบิงน้ำตกไปเรื่อยๆนะครับ มื้อนี้วันหยุดของผม ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่น้ำตกวังกะเหลืองนะครับ เอชิว Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวมาเล่นน้ำกันที่น้ำตกวังกะเหลือง น้ำตกวังกะเหลืองเนี่ยอยู่ในเขต อำเภอ ท่าหลวงกับอำเภอชัยบาดาลของจังหวัดลพบุรี น้ำตกวังกะเหลืองเนี่ยมีความสวยงามพระรามแปดอย่างมาก มีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำ มาคลายร้อนกัน เป็นจำนวนมากนะครับ น้ำตกวังกะเหลืองก็เป็นจุดแลนด์มาร์ค ที่สำคัญอีกหนึ่งที่ของพี่น้องชาวลพบุรี พาน้องพิมพ์น้องพีกมาเล่นน้ำตกวังกะเหลืองนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่น้ำตกวังกะเหลือง ที่ผมเล่าให้พี่น้องฟังมาแล้วว่าน้ำตกวังกะเหลือง เป็นน้ำตก ที่นิยมอีกหนึ่งที่ของพี่น้องชาวลพบุรีนะครับ พีก ตอนนี้ผมก็ได้พาพี่น้อง ชาว พี่น้อง ชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยว มาเล่นน้ำตกที่น้ำตกวังกาเหลืองผมก็เอาน้องพิมพ์น้องพริกมานำ
มันไม่ร้อยหรอก
ก็มีคน ไม่นักท่องเที่ยวมีคนมาเล่นน้ำกันจำนวนมากนะครับช่วงนี้ มื้อนี้เป็นวันหยุดช่วงนี้ใกล้ถึงหน้าเทศกาล ถึงหน้าเทศกาล
บอกให้ถอดไว้ไม่ใช่เหรอ
หน้าเทศกาล นักท่องเที่ยววางไว้นั่นน่ะ
ไม่ยอมถอด
ขอขอขอ
จะไม่บอกอะไรเขา
เราก็มาทายกันในน้ำนะครับพี่น้อง ชาว เอ เอฟ ซี บึงครับสวยงามบ่ นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผม พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยว น้ำตก เราก็อยู่ตรงน้ำตกตกลงมานะครับตรงน้ำตกวังกาเหลือง นี่ก็เป็น ครั้ง สองครั้งที่สามนะครับที่ผมพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยว ตรงน้ำตกวังกาเหลือง ก็มีประชาชนนักท่องเที่ยวมาพักผ่อน คลายร้อนกันนะครับที่น้ำตกวังกะเหลือง ก็น้ำตกวังกะเหลืองนี่ก็เป็นที่ยอดนิยมอีกหนึ่งที่ ของพี่น้องประชาชนละแวกใกล้เคียงนะครับแวกลพบุรีสระบุรีเพชรบูรณ์นะครับ กขกข ใครผู้รู้จะไปเที่ยวไหนผมก็เชิญชวนพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวมาเล่นน้ำกันที่น้ำตกวังกะเรื่องได้นะครับ เป็นน้ำตกยอดนิยม อีกหนึ่งที
ส่วนเวลาไว้เป็นก็กะความเวลาไว้แล้วกัน
นี่ก็เป็นคลิปนี้ผมก็บ่มีอะไรมากผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยว มาเล่นน้ำที่น้ำตกวังกะเรื่องนะครับ ไปขึ้น ขึ้น อย่าไปทางนี้ลึก อย่าไปทางนี้ดิ เอ้า
ไปทางไหน
เนี่ย ไปข้างขวาก็ตกน้ำตายดิ ผม ACHILL Channel นะครับ มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่น้ำตกวังกะเหลือง ซึ่งมีความสวยงามพระรามแปดก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับก่อนก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องเบิงพี่น้องชมกันนี้นะครับถ้าอยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหนไปกินอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ bye bye ACHILL Channel ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ACHILL Channel